ตำแหน่งอะไรถามสิ
follow อินสตาแกรมเราเห็นเราถ่ายด้านหลังอยู่
อันนี้ไม่มีใครเล่าพี่เห็นเอง
แล้วตะกี้พี่ถามคือ พี่กำลังจะได้เสื้อลิเวอร์พูลจากอังกฤษของแท้แต่สตั๊ดไม่มีรองเท้าไม่มีกางเกงไม่มีพี่จะยืมเรา
ครับ ครับ
อะไรนะ
ไม่ได้ทุกอย่าง
ครบหรือยังแล้วฝีมือ
ไม่มี
ไม่ไม่เงียบกันอ่ะ
พูดดีๆพูดดีๆติดไว้ใช่ไหมฮะ
รอฝีมือสุดยอดป่ะ
ยอด ถาม
เขาบอกบอลอยู่ไหนตัว Kacha อยู่ที่นั่น
ถูกต้อง ถูกต้อง วิ่งก่อนบอลอีก
อะไร ว่าเราวิ่งก่อนบอลอะไรที่ไหน จริงไหมเนี่ย Kacha
พี่พี่ต้องฟังผมไว้
ก็โหยผมก็ถูกแล้ว
ติดปากว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง
เอางี้ดีกว่าลงสิบห้านัดยิงเข้ากี่ลูก
ทำไม เอาแล้วตำรวจได้บอลไหม
ถามว่าได้กี่ครั้งได้บอลกี่ครั้ง
เออ
ไม่เขาไม่ได้ว่าได้บอลอีกครั้งพี่ต้องรู้ว่าผมตัดบอลให้กี่ครั้ง
เอออ๋อเขาเป็นคนสกัดบอล
แสดงว่าเล่นตำแหน่งกองหลังตำแหน่งอะไร Kacha เล่นตำแหน่งอะไร
กองหลัง
ก็ไม่รู้ตำแหน่งอะไรถ้าถามไง
ปีก กองหลังไม่ใช่เหรอ
กองหน้ายังมาเมื่อวานยังมาเลยกองหน้า
กองหลังมันวิ่งได้ทั่วสนาม
สี่นาทีค่ะ
เหรอถ้าหน่วยพระเย็นว่างไปไหม
ไป มาวันนั้นอะบอลหาบอลไม่เจอ
เอาเสียพี่ต้องปาแต่พี่เลยโอเคนะ
สามนาทีค่ะ
หนูจะปาใส่ Kacha
ยังไงก็โดนผม
มันฉลับดูดิมันเป็น
ไอ้นี่ฝั่งซ้ายระวังดี Kacha ฝั่งซ้าย
สวัสดีครับ Kacha ครับ ครับได้ยินไหมครับ เปลี่ยนจุดใช่ไหมพี่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนสร้อยใช่ไหมหรือว่ายังไงผมสร้อยออก
อ๋อ
โอ้ย
เอ้ยเอาไปไว้สูงๆเลยครึ่งหนึ่ง
ชั้นสิบสอง
สรุปเก่งนะจะจะจะแซวในรายการเก่งนะ
ขอ test ขอ test ใหม่หน่อยค่ะ
ผมรู้ฟุตบอลเก่งนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินไหมฮะ Kacha ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปาทางนี้นะครับ เอาเบ้าตา Kacha จ่ายเงินนะครับ ครับผม
ตะกี้ว่าไงกันนะครับตอนนี้ใส่ไว้เลยผมไม่ได้ฟัง
คือเขาพูดถึงทักษะในการเล่นฟุตบอล เขาบอกว่า Kacha เนี่ยบอลอยู่ไหนกด follow ตรงนั้น ต้องไล่ตาม ทุกตำแหน่งเนี่ย
วิ่งนำวิ่งน
ตำแหน่งไม่มี
พี่ พี่ต้องดูว่าจังหวะไหนที่แบบเราสามารถขึ้นไปเติมเกมได้ในในจุดจุดที่คนไม่อยู่เราควรจะวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยทำหน้าไม่เชื่อเหรอ มีคนเล่นไหม
สองนาทีค่ะ
ขาดพี่ Kacha ไปก็เล่นได้อยู่
ปกติก็เตะกันแล้วไอ้เมื่อเมื่อเมื่อวันเสาร์มี ของกรุงศรีเขาจัดกิจกรรมครับ
อ่า อ่า
ก็เอาเอสมาเตะกัน
อ๋อ เดี๋ยวนี้เขามีบอลในบอลชูเลยใช่ไหม
แล้วพี่ผมไม่แน่ใจผมไม่เคย
บอลชูที่เอาเอาพวกศิลปินมาแข่ง
ส่วนใหญ่ก็มีตาม พวกเอ่ออีเวนต์อย่างนี้ครับเขาก็จัดขึ้นมา สีอย่างตอนนั้นก็มีของชาโนก็จัด
ขาดโกงขาดโกอะไร
คะ ว่า
นี่นี่ทองกวาวนะนี่คชาชื่อทองกวาว
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอเจอที่ไหน
เออ แต่งหน้า
อ๋อทองกวาวนะ
ทำกาว
เดาได้
ติดตามความฝันของสองสาวดีเจเปิ้ลหน่อยจาก
กี่นาทีนะคะ หนึ่งนาทีค่ะ
และตุ๊กออนธิดาที่ร่วมกันตั้งวงดนตรีในชื่อ
เฮ้ย
เอามีลูกลูกอยากสองลูกเลยเหรอ
ติ๋วเซ
นี่มันดูน่ากลัวนะมันมันดูอาฆาตแค้น
ระวังไว้พี่
เออ ถ้าปาโดนผู้หญิงพี่ให้เงินเพิ่ม อะไรนะ
เท่าไหร่ด้วย
นี่เงินไม่ใช่คำตอบแต่เป็นคำถามแรกเสมอ
สามสิบวิค่ะ
ปากเหมือนซานิเลย
คนไหนอ๋อปากแดง ไม่เงียบหรอก
มีเสียงชัตเตอร์ด้วยฮะ
ใช่ครับ ยังยัง
มายังลำหับ
ยังค่ะ
ลำหับอะไรนะ ชื่อน้องลั่น
ฝรั่ง
เฮ้ยโอ้โห
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง